อาจจะสงสัยเฮ้ยทำไมวันนี้คชาร้องสามเพลงวะ ก็มีการคุยกันหลังเวทีครับว่าจะร้องกันกี่เพลงดี น้องๆสองคนที่ยืนอยู่ข้างหลังตอนนี้ก็บอกว่าร้องกันสองเพลงแล้วกันเพราะว่าเขามีเพลงคู่มาฝาก เพราะเขามีเพลงคู่มาฝาก
อย่ามาเมา
ครับผม แหมว่าแต่ Bright แล้วเมื่อกี้เพลงเมื่อกี้ร้องให้ใครเหรอ ทุกคนว่าครับ โอ้โห ดูดิ
ค่ะ
พี่เขาร้องแล้วแบบรู้สึกว่าอินกว่าเพลงอื่นอ่ะ
ครับ
อย่าตบมือ
นี่ไงอย่างที่ผมอย่างที่ผมบอกไงฮะว่าคอนเสิร์ตนี้ผมไม่มีโอกาสยืนคู่แล้วผมขึ้นมาก็สองคนแล้ว
โอเคครับพี่ประชา เดี๋ยวลงไปอ่าพี่เต๋าอยู่ข้างหลังนะฮะ โอเคครับผม ก็
ค่ะ
ไหนๆก็ขึ้นมาสองคนแล้วนะฮะ
ค่ะ
ก็มีเพลงคู่มาฝากครับผม
ค่ะค่ะ
เป็นเพลงประจำชาตินะฮะ